เงินกูอยู่ไหน แล้วใครก็ตอแหลกูอยู่ดีพี่เทพ เงินแปดล้านกูอยู่ไหน
ปิดเพลงเปิดไฟด้วยค่ะเปิดไฟ
หยุดตอแหลเงินกูน่ะ มึงบอกว่ามึงเอาเงินไปให้กูลงทุนทอง
เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะมีพี่ตำรวจไหมคะแถวเนี้ย
โทรเลยไม่เป็นไร
โทรทำไมตำรวจอยู่นี่มีอะไรกันมีอะไรกัน
อ่ะค่ะ
อย่าเพื่อน
ไม่ไม่เลยค่ะ
แล้วมึงแอบอ้างพี่มะตูมด้วย
อ่ะ
แอบอ้างว่า
มึงบอกว่าเวลาทำธุรกิจร่วมกับเขา
คุณอ้าง
ไม่
เขารู้จักเขา
อะไร
เคยแอบอ้าง
สามสี่ปี
ไม่เคยพูดเลยว่าสามสี่ปีเคยจะทำแต่ไม่ได้ท
เกินบอกว่าสองสามปี
เดี๋ยวก่อน
ำเดี๋ยวนะ
มันบอกว่ามันมันมันจะทำ
เดี๋ยวก่อนโก้งโก้ง
wellness กับพี่
โก้งตั้ง
อ่ะเคยจะทำ
ลงทุนห้าห้าร้อยล้าน
เคยฟังนะ
เคยจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำ
ฟังนะ โก้งรู้จักกับคนนี้มานานหรือยัง
ยัง
ยังก็ไม่รู้จักพอพี่นั่นแหละ
แล้วทำไมวาบอกว่ารู้จักโก้งมาหลายปี
รู้จักเพราะว่าฉันเป็น เอฟ ซี เขาฉันพูดความจริง
เธอไปบอกว่าเธอเป็นคนปั้นเขาทำคอลลาเจนกับเขาที่ลาว
ไม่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 จะทำจะทำ
มีหลักฐาน มีมีหลักฐานเธอทำแล้วได้เงินสิบ
ฉันรู้
เออแล้วแล้วไปสั่งใช่มีหลักฐานแล้วก็คือเซ็นเช็คกูด้วยสามสิบล้าน
หกล้านเรามีหลักฐาน ว่าตอนนี้ต้องอยากโกหกนะมันเรื่องใหญ่นะ
อ่ะ รู้แล้ว
เขาบอกเขาสนิทกับพี่สามปีรู้จักเขามากี่วัน
เลยตอนนั้นจะไปสอนอ
ไม่รู้จัก
พี่รู้จักกับเขานานเท่าไหร่
ครั้งนี้คือครั้งที่สี่ที่เจอวา
เขามาบอกว่ารู้จักกี่ปี
สามปี
สามปีเขา
ดูแลพี่ทุกอย่างตอนที่พี่ล้ม
ฮะ
โอ้โห
ตอนที่พี่เจอวิกฤตโควิดมึงพูดแบบนี้
ก็
พี่พูดพี่พูด ดูแล
เดี๋ยว
ก้อง
คุณตอน
มันมีคลิปที่อัดเสียงไว้
เดี๋ยวนะยังไม่
ดูแล
ใช่ไหม
เคยพูดเลย
ดูแลคุณตอน
อัดเสียงไว้ใช่ไหมคลิปอ่ะ
ไม่เคยพูดเลยมีแต่บอกว่าคุยกับมันเนี่ยเพื่อที่จะทำ
ไหน
wellness แต่ไม่ได้ทำ
ทำ wellness ไม่พอตอนพี่ล้มมันเป็นคนช่วยเหลือ
ไม่เคยพูดเลยว่าช่วยเหลือ
บอกว่ามันมันเป็นคนที่อุ้มพี่มาตลอด
พูดจริงไหมเนี่ย ไม่พูดจริงปะเนี่ย
ตลกแล้วก้อง
เอางี้ตอนเนี้ยทุกคนอยู่ต่อหน้าคุยกันตรงๆเลยเขาพูดว่าอะไรบ้างพี่อยากฟัง
อืม
เขาบอกว่าเขาลงทุนให้พี่ทำ wellness ห้าร้อยล้านแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่มานานเขา support พี่ตลอดสามปีตอนที่พี่เจอโควิดไม่มีใครเอาพี่เลย
สามปี
โอ้
ไม่มีใครพี่เลยมีแต่มันคนเดียวเป็นคน support เป็นนายทุนคอยหนุนหลังให้กับพี่
จริงปะ
มันเรื่องจริง
ให้กูตายเลยถ้ากูพูดคำนี้ทั้งหมดที่ก้องพูดอ่ะเออ
สาธุสาธุแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง
ไม่แล้ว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 เธอบอกว่าเธอรู้จักก้งมานานหลายปีเธอพูดกับฉันอย่างนี้
ก้องเกินอันนั้นเกิน ฉันบอกว่าฉันรู้จักกับก้องมา
ใช่ ฉันรู้จักกับเธอครั้งเดียวครั้งแรกตอนเจอพี่
ไอ้หนู
แต่ฉันก็คิดว่าเธอเป็นคนเอาเขามาหาฉัน
ที่เจอกับพี่ก๊อฟ
ไม่เขาเป็นคนเอาก้งเข้ามาหาพี่เขาเป็นคนเอาก้งเข้ามาหาพี่
ฉันเชื่อเขาฉันเชื่อ เขาเจอหนูเจอเขาครั้งแรกตอนนั้น
เขา โก้งเขาเป็นคนพาก้งมาสวัสดีกับพี่นะพี่คิดว่าเราสนิทกันนะเราสองคนที่สนิทกันเพราะ
เปล่าเลย
ฉันคุยเรื่องคอลลาเจน
เราทำ
เปล่าเลย
เพราะฉันสั่งคอลลาเจนกับมันสองแสนกล่อง
แล้วทำหรือเปล่าเพราะเธอบอกว่าเธอ
คุณก่อนหน้านั้นวันเดียว
แล้วทำเปล่า
ได้
ตำรวจมา